สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูหมีอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆคะ ตื่นเช้ามา อาบน้ำหรือยังคะ อะไรนะ อาบแล้ว อาบเองใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ใครที่อาบน้ำแปรงฟัน แต่งตัวเองจะเป็นคนเก่งคุณพ่อคุณแม่จะได้ชื่นใจ หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว เด็กๆทำอะไรอีกคะ ทำอะไรลูก ดูทีวี เล่นของเล่น เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บด้วยนะคะลูก เอ๊ะเด็กๆคะ ไม่ทานข้าวเหรอคะ อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ เด็กๆต้องทานอาหารเช้าทุกวัน และดื่มน้ำบ่อยๆนะคะลูก เมื่อเช้าเด็กๆจำได้ไหมคะว่าทานข้าวกับอะไร หมูปิ้ง หมูทอด อะไรอีกคะ ไข่ต้ม ทานกับอะไรอีกคะ น้องพิง ผัดผักเหรอคะ แล้วก็ทานผลไม้ด้วยเก่งมากค่ะเมื่อสักครู่ครูหมีได้ยินน้องอันนา บอกว่าทานกับปลาด้วยปลาอะไรคะลูก ปลานิลเหรอคะ แล้วคุณแม่เอาปลานิลไปทำอะไรให้น้องอันนาทานคะ อะไรนะคะลูก เอาไปทอดโอ้ครูหมีก็ชอบเหมือนกันนะเนี่ยปลานิลทอดเนี่ย แล้วปลา มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรงเด็กๆควรรับประทานเป็นประจำนะคะลูก เด็กๆคะวันนี้ครูหมีจะพาไปเรียนรู้สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด เด็กๆอยากทราบหรือยังคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ครูหมีมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว พูดตามครูหมีช้าๆนะคะ รำวงรำวงริมคลอง ตาจ้องมองกุ้งหอยปูปลา ปลาดุกปลาสลิดโผล่ขึ้นมา ปลาช่อนเริงร่า เล่นซ่อนหากับปลาตะเพียน ปลากระดีปลาเทวดา ว่ายน้ำมาเล่นซ่อนหากัน อีกรอบนะคะเด็กๆแล้วก็พร้อมกับทำท่าทางตามครูหมีด้วยนะคะ รำวงรำวงริมคลอง ตาจ้องมองกุ้งหอยปูปลา ปลาดุก ปลาสลิดโผล่ขึ้นมา ปลาช่อนเริงร่า เล่นซ่อนหากับปลาตะเพียน ปลากระดี ปลาเทวดา ว่ายน้ำมาเล่นซ่อนหากัน เด็กๆเก่งมากเลยพูดตามครูหมีได้ถูกต้องทุกคนเลยนะคะ จากคำคล้องจอง มีสัตว์อะไรบ้างคะ น้องไอ้หนาวมีสัตว์อะไรคะ ถูกต้องค่ะ กุ้งกับหอย อะไรอีกลูก หนูจะตอบว่าอะไรคะ ปู ปลา อุ้ยเก่งจังเลย แล้วปลามีปลาอะไรบ้างคะ น้องนาย ปลาตะเพียนเหรอคะ คนอื่นล่ะคะมีปลาอะไร ปลาอะไรลูก ปลาดุก ปลาช่อน จากคำคล้องจองมีสัตว์เยอะแยะเลยที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำลำคลอง วันนี้ครูหมีมีกิจกรรมทักษะการเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆบอกครูหมีสิคะว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด น้องพิมพ์ มีอะไรคะ ปลา ปลาอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ปลานิล เด็กๆรู้ไหม ว่าปลานิล มีรูปร่าง มีเกล็ด สีดำปนน้ำตาลแบบนี้นะคะ เด็กๆคะเด็กๆทราบไหมคะ ว่าปลานิล เป็นปลาที่ในหลวงของประเทศญี่ปุ่น นำมาถวายให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า ของประเทศไทยของเรา พระองค์ทรงเลี้ยงปลานิล ในบ่อที่สวนจิตรลดา และทรงพระราชทานให้กับกรมประมง เพื่อนำไปขยายพันธุ์ แล้วนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน เลี้ยงไว้กิน และไว้ขาย เพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านค่ะ เด็กๆคะ นอกจากปลานิลแล้ว มีปลาอะไรอีกคะที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด ปลาอะไรคะ น้องต้นเตย ปลาทับทิม เก่งมากค่ะ ปลาทับทิม มีรูปร่างลักษณะแบนๆสีชมพู มีเกล็ด แบบนี้นะคะ นอกจากปลาแล้ว ยังมีสัตว์อะไรอีกบ้างคะที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด ไหนลองบอกครูหมีสิ ว่ามีอะไรอีกคะ น้องปันปัน บอกครูหมีสิว่ามีอะไร มีอะไรลูก กุ้ง กุ้งเหรอคะ เก่งมากค่ะ กุ้งมีลักษณะ มีเปลือกแข็งแข็งหุ้มตัว มีหนวดยาวๆน้องเค้กขา มีอะไรอีกคะที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด อะไรนะคะ หอย ถูกต้องค่ะ หอยมีลักษณะโค้งๆมีก้นแหลมๆปากมีฝาปิด สีน้ำตาลปนดำ แบบนี้นะคะ เรียกว่าหอยขม หรือหอยจุ๊บนั่นเอง เด็กๆว่ามีอะไรอีกคะที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด อะไรนะคะ น้องเอวา เก่งมากค่ะ ปู ปูมีแปดขา มีก้ามสองก้ามแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าปูนา มีสีออกดำๆแต่ดำไม่มากนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้จักสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดไปแล้ว เด็กๆได้รู้จักสัตว์น้ำจืด มีกุ้ง หอย ปู ปลา และบอกชื่อได้ถูกต้องทุกคนเลยค่ะเก่งมากค่ะ แล้วประโยชน์ของสัตว์ในน้ำจืดเหล่านี้ นำไปประกอบอาหารอะไรได้บ้างนะ น้องซิดนีย์ นำไปประกอบอาหารอะไรได้บ้างคะ อ๋อ นำไปทอดเหรอคะ แล้วน้องเทียน นำไปทำอะไรคะ ไปผัด ไปนึ่ง อุ๊ยอุ๊ยเมื่อสักครู่ครูหมีได้ยินเสียงเพื่อนตอบด้วยนะ น้องซาน นำไปทำอะไรคะลูก อ๋อ นำไปย่างใช่ไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่านอกจากนำไปนึ่ง ไปทอด ย่าง ผัด แล้วยังนำไปต้มยำได้ด้วยนะคะ และยังนำไปตากแห้ง เป็นการถนอมอาหาร เก็บไว้ทานนานๆด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้สัตว์ในน้ำจืด มีเยอะแยะมากมาย เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา สัตว์เหล่านี้ยังให้ประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยนะคะ เด็กๆคะ วันหยุดพักผ่อนยาวๆ ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปตลาด แล้วอย่าลืมซื้อ กุ้ง หอย ปู ปลา มาประกอบอาหารฉลองปีใหม่ในครอบครัวกันนะคะ แล้วเด็กๆคะ ปลาถ้าเด็กๆจะทานนะคะ ต้องระวังก้างนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่แกะให้ด้วยนะคะลูก สำหรับวันนี้ หมดเวลาแล้ว พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ